สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพบกันอยู่หน้าเด้อพี่น้อง
ไปนะเจ้าของนี่ละ
ไปหน้าจ้ะ มาหาเราเบิ่งเห็ดขมอยู่ค่ะเนาะ เอาอ้าย
ไม่ใช่
เอ้าเดี๋ยวจะไปได้ <laughs> โอ้ยดอกกำลังตุมูตุมีจ้ะ
ดอกพอก้อยตัวนี้ทำเนี่ย
แม่นแม่น พอกันมื้อนี้เช้าของวันที่26มิถุนายน2568เด้อพี่น้อง มาหาเห็ดไปกิน
นี่บ้า
หาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ
บ่เห็นนี่แหละ
บ่เห็น
ก็เป็นไห้ขึ้นอีกตัวนี้
ดอกน้อยอ้ายโอ้ยดอกหน่อยมันไหนเหี่ยวมาไหนมันไหน
ไม่ใช่เลย
มันใส่อ่ะ
ไปหลังเห็นอยู่
นี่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  ผักสีเดียวกันกับใบไม้ให้นี่อยู่เปิด
มีดอกน้อยอยู่ ไม่ได้เป็นเงาเป็นเงาเนาะ
ขึ้นอยู่นี่แต่ว่าจิม่วงแต่ทาง โอ้ดอก
เก็บเอาดอก
ก็รุดแล้วโอ้ดอกน้อย
ดอกน้อยติดนะอะไรอย่างดอกน้อยสามดอกตัวนี้งาม
ดอกก็น้อยพุ่นเนาะ
หลายอยู่ดอกน้อย
เป้เอาแม่แม่นั่นนั่นนั่นอะไรอยู่นะ อยู่แพ่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่อยู่เกียร์เนี่ยอีก2-3มือได้เด้อ
ปล่อยไว้ก่อน
ดอกมันกำลังงามอยู่นี่ซ้ำนี่
ต้องสิ
ให้หน่อยบ่อ้าย
ให้หน่อยก็หลายอยู่
ดอกน้อยๆยังบ่เนี่ย บ่เอาก็ได้มั้งดอกน้อยๆนึง
เอาดิ
บ่เอาไปเลย
หัวกระลุดอีกโอ้ย
มือมึงดูนะมื้อนี้มีบ่เนี่ยอ้าย
นี่ก็เป็นเสื้อหน่อย
เอาพี่มาทางนี้มาทางนี้พี่ ไม่เหยียบได้นี่เราอยู่แถวนี้
เนาะ
ขาเพิ่นยาวโคโลด
ขึ้นไปแห้งกัน
ดอกไม้มันหนามึงนี่ ขาเลยยาวเนี่ย ดอกน้อยๆไปก้อยแซ่บ
เนาะ
เลิกวะ เอาดอกนี้ก็ได้เห็นอ่ะ ขายอวบๆเนาะ
อยู่ไหนมันจะมันเอา
โอ้นี่ดอกนึงจ้ะ
เนาะมันก็ดอกวะมันก็มีอยู่ละ
เนี่ยน่ามีอยู่หั่นละอ้าย
หกเนาะ
บ่หกปานใด
หนา
เคลียร์เบิ่งก่อน ขึ้นหมองละดอกวะ
นี่
โอ้
มันขึ้นบ่ได้
แต่ว่ามันเป็นไห้อยู่เด้มันน่ะ เป็นเสื้อ
เสื้อ
นี่นี่นี่ เปิดเบิ่งแหน่โอ้ก็มุนดอกมุนแท้หมื้อนี่นะ ดอกบ่งามแท้อะ
แมงเจาะนี่แหละ
ดิมาเลาะๆตีนเจ้าบ่มีบ่เกี่ยวเงิน
เป็นเสื้อเพิ่นเป็นไห้อยู่นี่ แม่นไข่ขี้เกียจ
ดอกน้อยไปหน่อยเนาะแล้วก็ก้อยแซ่บ
เนาะอันนี้แหละ ตัดไปดีกว่ามันค่อยสิบ่นั่น
ดอกน้อยบ่เอาไอ้เอาพี่ จุ่มกำลังเป็นจุ่มเลยจ้ะ
มีคนมาเตียนบ่ เนาะ
ดอกน้อยๆจ้ะ พุ่นนะดอกน้อยๆพุ่นนะ นี่นะแม่นเบิดนั่นมื้อนี่ พุ่นนะล่ามไปฮอดพุ่นนะไอ้ แต่ดอกน้อยๆเนาะ ดอกข้าวก้อยนี่ละเอาไปก้อยซะก่อนไอ้
มันก็ไม่หลายดอก
จ้ะ
ถ้ามันเหลือเพิ่นวะ
นี่พุ่นนะพุ่นนะบ่ นี่พุ่นนะ
โอ้เป็นจุ่มจุ่มอยู่ งอหนึ่ง เนาะ ใช่ โอ้เสือหน่อยมันบ่ได้เต็มอยู่ โอ้
จุ่มนี่เนาะ พุ่นนะให้เพิ่น ดอกน้อยๆขาใหญ่ๆจ้ะ
จะก้อยแซ่บ
นี่อีกดอกนึงนี่นี่ เดี๋ยวระวังถลายเด้อระวังถลายเด้อ
จุ่มหนึ่งครับผม เนี่ยเสือเป็นไอ้
ให้หน่อยเนาะพุ่นน่ะ ดอกบานจ้ะ
หลายอยู่เรียกกันขึ้นพุ่นไปพุ่น
ดอกไม้พด
โอ้จุ่มหนึ่ง
ขึ้น โอ้หมุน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  ไปละ มันคือเป็นดอกไงไอ้
เสือหน่อยมันหลายเนาะแต่ก็สองสามมือสองมือนี่โอ้ยจันพานแล้วล่ะเนี่ย
แม่น หลายอีหลีจ้ะ ปุ่นน่ะไอ้ปุ่นน่ะลามลงไปฮอดปุ่นละปุ่นปุ่น
ใจ
ข่อยว่าเชียร์หน่อยมันปุ่น <laughs> หน่อยโพดบ่เอา <coughs> โอ้ปุ่นเนาะ
โอ้ยน้อยอยู่ก็มี
ขาใหญ่ๆจ้ะ นะ ตามไปเด็กดอก ดอกน้อย เบิดแล้วยังบ่ยังอยู่เด้อต้องหาบ่ทั่ว
มีละ
ดอกน้อยว่ะโอ้มีลามไปอยู่ที่นี่ข่อยว่า
นี่
นี่เบิ่งดูนี่
นี่
โอ้ดอกน้อยบ่เอาดอก อีกสองดอกด้วยจ้ะ
โอ้ดอกน้อยเพิ่นเป็นให้น้อยเป็นพุ่นล่ะงานเสียมบ่ล่ะเนี่ย เสียหลายอยู่พุ่นน่ะ จุดไว้
ขายาวๆจ้ะ นี่โอ้
สองดอกครับผม